อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้ว ก็ไปดูคลิปได้เลย มีตัวละครมากมายที่รีวิวเลยนะครับผมอย่าลืมมาดูกันได้นะครับผมตัวละครที่ทุกคนตามหาอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเกาหลีนะครับแล้วเราก็หายหน้าหายตากับ คอนเทนต์นี้ไปนานมากพอสมควรนะครับผมก็คือการแปล skill หรือว่ามารีวิว skill ก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวละครครั้งนี้ก็คือฮิราโกะชินจินะครับผมเป็นตัวละครระดับ UR นะครับผมที่บอกไว้เลยว่าเป็นตัวละครที่ กวนมากนะครับกวนประสาทจัดๆเลยนะครับผมซึ่ง skill combo ของเขาเลยนะครับ skill แรกของเขา skill combo สร้างความเสียหาย 1 เป้า คือถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับโดนเราตีใช่ไหมทุกคนเขาจะไม่ได้รับโกรธครับ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นตีอย่างเงี้ยมันจะได้รับโกรธแล้วใช่ไหมลองสมมติภาพดีๆนะครับว่าถ้าอีกตัวละครไปตีอ่ะ คนที่โดนตีจะได้รับโกรธใช่ไหมแต่ไอตัวละครฮิราโกะตัวเนี้ย มันไม่ให้โกรธฝ่ายตรงข้ามเว้ยมันเป็นตัวละครที่กวนประสาทมากๆเลยนะครับแต่ combo แต่ skill เขาจะมีแค่นี้ครับคือสร้างความเสียหาย1เป้าหมายนะครับแล้วก็ศัตรูจะไม่ได้รับโกรธจากการโจมตีนี้นะครับ skill ที่2ครับผม skill ulti ของเขานะสร้างความเสียหายเป้าแบบหมู่เลยนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายทุกตัวเลยนะโดนทุกตัวนะครับแล้วก็ลดอัตราฟื้นฟูนะครับ 20% นะครับผมฟื้นฟูอะไรในที่นี้นะครับก็คือฟื้นฟูโกรธนั่นเองนะครับฟื้นฟูโกรธลง 20% เลยนะครับผมเป็นเวลา1 turn นะ และลดโกรธของเป้าหมายด้วยนะครับ250 หน่วยก็คือเขาจะลดโกรธ250 หน่วยแล้วก็ลดฟื้นฟูโกรธ 20% โอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวฮิราโกะนะ passive นะผม skill ที่ 3 ของเขานะครับเมื่อชินจิในสนามนะครับ คือแถวหลังเราจะได้อัตราการลดความเสียหายนะครับผมเพิ่มขึ้นนั่นเองนะและชินจินะครับผมจะได้ความเชี่ยวชาญเพิ่ม 20% เลยครับผมโอ้โหเยอะมากๆนะ และเมื่อชินจิโจมตีถ้าเป้าหมายโกรธน้อยกว่าชินจิ เป้าหมายจะโดน damage เพิ่มเติม 5% ของพลังชีวิตสูงสุดของตัวเองนะครับ คือถ้าไอ สมมตินะฮิราโกะไปตีเคมบาจิและเคมบาจินะครับมีโกรธน้อยกว่านะครับ ฮิราโกะนะ เคมบาจิจะโดน damage เพิ่มเติม 5% ของพลัง ชีวิตของเคมบาจิ และ damage นะครับผมจะไม่เกิน 120% ของ attack โจมตีของชินจินั่นเองนะผมก็จะมีประมาณนี้เลยแต่ถ้าเขาไปตีตัวที่แบบว่าตัวที่โกรธเยอะกว่าเขาอ่ะเขาจะลดโกรธเป้าหมายแล้วครับลง150หน่วยนะครับเป็นตัวละครที่เน้นในทางแบบลดโกรธนะครับผมกวนประสาทฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับจุดเด่นของตัวฮิราโกะเลยนะครับผมก็เป็นสายลดโกรธนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าสายเติมเกมก็ต้อง OverTopup นะครับผมบริการดีแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากๆเลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะอย่าลืมเข้าไปกดกันได้ล่ะ บอกเลยว่าของดีทั้งนั้นโอเคครับทุกคนเราเข้าไปดูดีกว่าว่าน่าเล่นแค่ไหนนะครับผมกับฮิราโกะนะ ผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เกรียนๆหน่อยๆนะครับผม แต่ก็น่าจะใช้จริงไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าได้อยู่ เพราะว่าเขาจะมีจุดเด่นก็คือลดโกรธฝ่ายตรงข้ามมากกว่านะครับแต่ข้อเสียเขาจะไม่ค่อยมี CC มีแค่ลดโกรธแล้วก็ลดฟื้นฟูโกรธอย่างเดียวนะครับ มาเคเรามาดูการตีธรรมดาของเขากันก่อนครับแบบโดยที่ไม่มีโกรธแล้วก็ไม่มี skill combo นะ ไปครับผมเป็นการฟาด3ทีนะครับ โหใช้ดาบฟาดนะครับอันนี้ตัวละครชินจินี่อยู่ในไอ้นี่ปะไวเซิร์ชปะไวซาร์อะไรเนี่ยไวเซิร์ชอะไรเนี่ยที่จะมาสู้ร่วมสู้กับไอเซนแน่ๆเลยถ้าจะไม่ผิดนะครับ ที่ผมเคยดูอนิเมะมานะ skill ที่1ครับผม skill combo นะครับผมสร้างความเสียหาย1เป้าหมายนะครับและเป้าหมายจะไม่ได้รับโกรธแต่ซึ่งในโหมดนี้นะครับฝ่ายตรงข้ามไม่มีโกรธอยู่แล้วไงเราก็เลยไม่เห็นสถานะนี้เท่าไหร่แต่เราก็จะเห็น damage ของเขาในหลักครับผมเป็น damage เขาแล้วก็เขาจะกระโดดตัวขึ้นไปแล้วก็ปล่อยพลังคลื่นเต่ามานั่นเองนะฮะ ผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ มันก็ไม่ค่อยสุดมากๆนะครับแต่ก็พอเล่นได้อยู่นะตัวละครตัวนี้นะแต่ก็ไม่ได้เก่งนะเรามาดู ulti skill 2กันเดี๋ยวทุกคนสร้างความเสียหายทุกตัวนะครับผมแล้วก็ลดฟื้นฟู 20% นะครับฟื้นฟูโกรธนะทุกคนไม่ได้ฟื้นฟูฮิวนะฟื้นฟูโกรธ 20% แล้วก็ ลดโกรธของเป้าหมาย210หน่วย ไปดูกัน โอ้แล้วเขาก็ใส่หน้ากากด้วยครับผมแล้วก็ damage ก็แรงพอสมควรนะแล้วก็ตีเป้าหมู่ด้วยนะทำให้เขามีประโยชน์ตรงนี้แหละ โอเคทุกคนคลิปก็จะมีประมาณนี้นะครับผมมีคนอยากให้ผมรีวิวนะผมก็เลยมารีวิวให้ดูนะ จุดเด่นของชินจิง่ายๆนะครับผมก็มีลดโกรธเป็นหลักนะครับผมก็มีแค่นี้นะครับโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วกด subscribe ผมด้วยละเพื่อเป็นแรงใจร่วมคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผมคลิปหน้าไปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะบ๊ายบายครับ
Trapping out the bando. Fuck your squad.